สวัสดีค่ะ วันนี้ชูตะลอนเที่ยวได้เดินทางมากราบไหว้ขอพร หลวงปู่เวิน คุเณสโก ณ กาฬสินธุ์ค่ะ ตามคำบอกเล่าของหลวงปู่ศิลานะคะ คนมากราบไหว้เต็มวัดไปหมดแล้ว หลวงปู่ศิลาบอกว่าให้ไปกราบพ่อใหญ่เวินยางตลาดนำแน่ ข้อยบ่ค่อยสำบาย นี่คือคำบอกเล่าของหลวงปู่ศิลาค่ะ พิกัดอำเภอยางตลาด วัดบูรพาโคกเครือ ทางผ่านมากราบหลวงปู่ศิลา แวะกราบท่านได้ค่ะ เพชรน้ำดีเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ พระปฏิบัติดีอีกองค์ สหธรรมิกของหลวงปู่ศิลา สิริจันโท คือหลวงปู่เวิน วัดบูรพาโคกเครือ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านทั้งสองอายุเท่ากัน หลวงปู่ศิลาเคยกล่าวว่า ท่านเก่งกรรมฐาน เพชรน้ำดีเมืองกาฬสินธุ์ อีกรูปหนึ่งมากราบหลวงปู่ศิลาแล้วแวะมากราบท่านด้วยนะคะ ภายในวัดก็จะมีวัตถุมงคลให้เช่า แล้วก็เอาไปให้หลวงปู่เวินเจิมให้นะคะ มีวัตถุมงคลตั้งแต่รุ่นแรกๆ เลยค่ะ มีหลายรุ่นเลยค่ะ แวะมากราบไหว้ขอพรได้นะคะ มีให้เช่าหลายรุ่นค่ะ ณ ที่วัดบ้านบูรพาโคกเครือ ยางตลาดกาฬสินธุ์นะคะ เดินเข้าไปชมบรรยากาศข้างในเรื่อยๆ กันพร้อมๆ กันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ วันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ ขนาดวันธรรมดาคนยังเยอะอยู่เลยค่ะ คนก็ทยอยมาเรื่อยๆ ค่ะ ถ้าเป็นวันหยุดนะคะ รถไม่มีที่จอดเลยค่ะ เต็มวัดไปหมดเลยค่ะ คนที่มาก็มาดูวัตถุมงคล เช่าวัตถุมงคล ไปกราบไหว้หลวงปู่ ให้หลวงปู่ลงอักขระให้ค่ะ ต่อแถวยาวเหยียดเลยค่ะ ไปดูไปชมบรรยากาศพร้อมๆ กันเลยนะคะ หลวงปู่เวิน พระผู้มากด้วยความเมตตา สงเคราะห์ให้ศิษยานุศิษย์ได้รวยเหลือล้นกันทั่วหน้า หมดหนี้หมดสิน หลวงปู่บอกว่าเขาจะได้มีเวลาปฏิบัติธรรม น้อมกราบความเมตตา สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ใครที่ยังไม่เคยมาสัมผัส ขอเชิญมาสักการะขอพรได้นะคะ มีทุกข์ร้อนเรื่องใดท่านใช้จิตพิชิตทุกข์หนี ณ วัดบูรพาโคกเครือ ขอให้รวยเหลือล้นสาธุ สาธุ สาธุ ไปดูไปชมบรรยากาศเรื่อยๆพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ หลวงปู่เวิน คุเณสโก ท่านเป็นพระมหาเถระพรรษาเต็มที่เป็นที่เคารพรักของชาวบ้านไม่มีด่างพร้อย ท่านเป็นพระกรรมฐานธุดงค์ เป็นวัดจิตจิตนาดี ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ใหญ่ในเมืองกาฬสินธุ์เป็นเจ้าคณะทางปกครอง มีศิษยานุศิษย์มากมาย หลวงปู่เวินท่านเป็นศิษย์ได้ศึกษาและอุปัฏฐากมหาเถระกองทัพธรรมหลวงปู่มั่นค่ะ หลวงปู่ท่านเป็นศิษย์สายตรงหลวงปู่ฝั้น หลวงปู่สมชาย หลวงปู่เทศ หลวงปู่ฝาง และศึกษากรรมฐานกับหลวงพ่อวิริยยงมากกว่า 30 ปี ถือว่าเป็นศิษย์องค์สำคัญก็ว่าได้ค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ก็ต่อแถวมายาวเหยียดเลยค่ะ เพื่อจะมาให้หลวงปู่เจิมวัตถุมงคลให้ค่ะ ลงอักขระให้ค่ะ หลวงปู่ท่านมีเมตตามากเลยค่ะ หลวงปู่ท่านมีอภิญญาและศึกษาวิชาอาคมมาก่อน
จากนี้ก็ ให้เตรียม ท่านละไม่เกิน3ชิ้นนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้หลวงปู่จะ ขอเข้าทำงานนะครับ สักประมาณ10 นาที เดี๋ยวสาธุชนก็รอ
ณ เวลานี้หลวงปู่เข้าไปพักผ่อนแล้วนะคะ ท่านจะออกมาต้อนรับศิษยานุศิษย์วันละ3รอบค่ะ หลวงปู่เวิน จะออกมาให้พรศิษยานุศิษย์เป็นเวลานะคะ ตั้งแต่ 8 โมงถึง 11 โมง และอีกเวลาหนึ่งตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายโมง และอีกรอบ 16 นาฬิกาค่ะ ถึง 18 นาฬิกาค่ะ ใครที่ยังไม่เคยมาแวะมา สักการะขอพรได้นะคะ หลวงปู่เวินท่านจะมีเมตตา รับศรัทธาสาธุชนที่มารอกราบไหว้สักการะขอพร
เหมือนเป็นเหรียญพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เพิ่น
ที่หลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ
พรรษามากกว่าหลวงปู่หรือว่า อายุมากกว่าหลวงปู่
ไปดูไปชมบรรยากาศเรื่อยๆพร้อมกันเลยนะคะไปเลยค่ะ
ขณะนี้หลวงปู่ก็ 79 ปี 59 พรรษา ถ้าเป็นเหรียญพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ บัวหลวงตา ปู่ผางอะไรอย่างนี้นะสายวิปัสสนาก็ เพิ่นก็บารมีมากอยู่แล้ว หลวงปู่ก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ฟั่นหลวงปู่หลวงพ่อวิญญาณอยู่แล้วนะครับ สายวิปัสสนา เพิ่นก็บารมีมากอยู่แล้ว ครับค่อยขยับเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ ท่านที่มีกระเป๋าสตางค์ หรือว่าเป็นเงินขวัญถุง ที่จะให้หลวงปู่เมตตาขอไม่เกินสามองค์หรือว่า3ชิ้นเนาะ พอหลวงปู่ทั้งวันนี้ก็ทั้งวันแล้ว
พระคาถาพระพุทธเจ้า5พระองค์ที่หลวงปู่เวิน บอกแก่ศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมา กราบสักการะขอพร อธิษฐานสิ่งใด ดั่งใจปรารถนาใครมีทุกข์ร้อนเรื่องอันใด หลวงปู่ก็จะสงเคราะห์ด้วยพระคาถาค่ะ พระคาถาพระพุทธเจ้า5พระองค์มีดังนี้ค่ะ ณธงฟ้าโมธงดิน พุทธทรงศิลป์ทาทรงสมุทร ยะธงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรู ภัย ผ่านวินาศสันติ นะกาโร อันนี้คือท่องให้ฟังนิดๆหน่อยๆนะคะ อันนี้ยังไม่จบนะคะ พระคาถาพระพุทธเจ้า5พระองค์ยังมีต่ออีกนะคะ ไปชมบรรยากาศข้างในอีกรอบกันนะคะ ถ้าอยากรวย ให้ไปกราบพ่อใหญ่เวินเด้อ เพิ่นเก่งคักเด้ หลวงปู่ศิลาบอกแก่ศิษย์ บรรยากาศณตอนนี้ศรัทธาสาธุชนมากราบไหว้สักการะขอพรหลวงปู่อย่างแน่นหนาเลยค่ะ ทยอยมาเรื่อยๆไม่ขาดสายเลยค่ะ เพชรน้ำดีเมืองน้ำดำ หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท หลวงปู่เวิน คุเณสโกค่ะ แวะมากราบไหว้ขอพร สักการะขอพรกันได้ วัดบูรพาโคกเครือค่ะ กาฬสินธุ์ สาธุชนศิษยานุศิษย์หลั่งไหลเข้ากราบสักการะขอพรหลวงปู่เวิน พระเถระเกจิชื่อดังสายกรรมฐานค่ะ ที่วัดบูรพาโคกเครือค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ หลวงปู่เวินพระผู้มากด้วยความเมตตา สงเคราะห์ให้ศิษย์ได้รวยเหลือล้นกันทั่วหน้าหมดหนี้หมดสิน หลวงปู่บอกว่าเขาจะได้มีเวลาในการฝึกกรรมฐานน้อมกราบความเมตตาสาธุสาธุค่ะ ใครที่ยังไม่เคยมาสัมผัส ขอเชิญมาสักการะขอพร มีทุกข์ร้อนเรื่องใดก็มากราบคุยสักการะขอพรหลวงปู่ได้นะคะ ขออธิษฐานหลวงปู่ได้นะคะ ที่วัด ที่วัดบูรพาโคกเครือ ถิ่นน้ำดำเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ
เจ้าบ่มีคลิป เทศนาเลย
นี่คือเอาโทรศัพท์และวัตถุมงคลให้หลวงปู่ลงอักขระให้หรือเจิมค่ะ กราบสาธุ สาธุ สาธุ บารมีหลวงปู่ศิลา บารมีหลวงปู่เวินเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ